พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Shadowborn นี่คือเกมมือถือแนว action มุมมองจากด้านบนสไตล์เดียวกันกับ เดียโบ เลยครับ แต่ว่าจะไม่ได้ซับซ้อนหรือว่าลึกขนาด เดียโบ นะ จะเป็นเกมมือถือที่เอาไว้เล่นฆ่าเวลาซะมากกว่า ส่วนตัวละครจะมี สาม ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกจะเป็นนักเวทครับ ใช้เวทมนต์เป็นหลัก และก็สามารถ summon พวกสัตว์อสูรมาช่วยได้ด้วย ตัวละครต่อมาเป็น Warrior หรือว่านักรบเก่งด้านการโจมตีระยะประชิดอีกตัวละครหนึ่งคือ Rogue ครับ สามารถใช้ธนูได้และก็มีการ stealth ด้วยนะครับ ล่องหนได้จู่โจมทีเผลอได้ครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับท่านผู้ชมก็เดินไปหาเครื่องหมายตกใจได้เลยครับ และเดี๋ยวเขาจะบอกเองว่าเราจะต้องไปไหนต่อทำอะไรต่อนู่นนั่นนี่ ส่วนการที่จะไปประจนภัยก็เดินมาบริเวณด้านล่างตรงนี้เลยก็ได้ครับ มันจะมีจุดวาร์ปเด้งออกมานะครับ แล้วก็เลือกสถานที่ที่ไปได้เลยครับ ถ้าเกิดว่ามีลูกศรปักอยู่แบบนี้คือสถานที่ที่เป็น quest หลักนะครับ แต่เราอาจจะกลับไปฟาร์มยังแผนที่ก่อนอันนี้ก็ได้นะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้มี dungeon อยู่อ่า dungeon นี้เรายังหาความลับหรือว่าอะไรที่มันซ่อนอยู่ในนี้ไม่เจอก็สามารถย้อนลงไปได้เลยครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาไปลุย dungeon นี้ก็แล้วกันนะครับ dungeon นี้มันมีบอสอยู่ด้วยครับ แล้วก็มีระดับเลเวลถึงห้าเลเวลกันเลยทีเดียวเชียวครับ ฟาร์มกันได้อย่างยาวนาน เอาล่ะเดินทางมาถึง dungeon แล้วนะครับผมดูซิว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าอันนี้เปิดไม่ได้ครับ หาสลักดึงเพื่อเปิดนะครับ ก็ค่อยๆดูกันไปแล้วกัน อ้าวไหนสลักไม่มี เจอพวกนี้ลุมก็ใช้เวทไปก่อนเลยครับ เราเป็นนักเวท แล้วก็เดี๋ยว summon เสือมาช่วย อันนี้เสือหรือหมาเนี่ยเสือเนาะ ก็ยิงเลเซอร์ใส่โอเค หมดยัง ยังไม่หมดนะ อีกตัวหนึ่งเรียบร้อยจ้า เก็บของให้หมดเอ่อสลักอยู่ไหนเนี่ย เขาบอกให้ดึงสลักนะครับ ผมหายังไม่เจอนะ ดูซิสลักสลักอ่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ไปกันต่อครับ รู้สึกพี่เสือเราเห็นศัตรูตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เขาจะไปบวกกับพวกศัตรูก่อนเลย เยี่ยมจริงๆครับ skill เสือ แล้วก็มีระเบิดใส่ศัตรูตุยไปด้วยครับ ไม่เป็นไรเราเรียกใหม่ได้ ตรงนี้ลงได้ไหมไม่ได้นะเข้าไปด้านในต่อครับผม มีตัวอะไรอยู่บ้างไหมครับ โครงกระดูกเหรอ มันอาจจะลุกขึ้นมาก็ได้นะ นี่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 ได้เหรียญเฉยๆครับแม่น่าเสียดาย อยากเจอศัตรูเยอะๆครับ จะได้ฟาร์มเวล ตรงนี้ล่ะ อะไรเอ่ยหืมดูเหมือนว่าจะต้องหาไฟหรือว่าคบเพลิงมาจุดตะเกียงตรงนี้ครับผมคุ้นๆอยู่ว่าเราต้องกลับมาที่เมืองนะครับ เอ็น พี ซี Blacksmith คนนี้เขาจะมีขายที่จุดไฟอยู่ ผมคิดว่าเราต้องใช้เจ้านี่นี่แหละในการจุดไฟเมื่อกี้ครับ และพอผมกลับมาที่นี่ครับ เอาเจ้านี่ใส่เข้าไป ปรากฏว่าใช่ครับ เราสามารถที่จะแก้ไขกลไกตรงนี้ได้ครับ แต่ว่ามันมีการชี้แสงไปยังตรงนู้นครับ เดี๋ยวลองวิ่งกลับไปดูก่อนว่ามันคืออะไรครับ ตรงนี้น่ะเหรอ ชี้มาตรงนี้เหรอ แล้วไงต่อ เวรกรรมมีอีกปริศนาหนึ่งที่ต้องแก้ไข ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับไอ้นี่แน่เลยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็บอกว่าให้เอา สัญลักษณ์ของพระอาทิตย์เนี่ยมาชี้ตรงนี้นั่นหมายความว่าผมต้องมีของอย่างอื่นอีกสินะเนี่ยนี่ผมก็สำรวจไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งมาเจอห้องหนึ่งครับอยู่บริเวณนี้ครับผมเราจัดการ monster ได้เรียบร้อยแล้วเราจะได้รับโล่มานะครับท่านผู้ชมสามารถติดตั้งโล่ไว้ที่ตัวเราได้เลยนะครับและเวลากดโจมตีค้างไว้อะมันจะเป็นการตั้งโล่แบบนี้ครับคราวนี้เราก็กลับมาที่แสงที่เดิมครับตั้งโล่แล้วก็หันองศาให้มันไปจี้ที่พระอาทิตย์ให้จงได้ครับเป็นไงได้แล้วนะครับตอนนี้จี้ได้แล้วนะครับโอเคเส้นทางเปิดไปต่อนะครับเป็นไงปริศนาของเกมนี้นี่ก็เอาเรื่องเลยทีเดียวเชียวครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตะลุย dungeon กันต่อเลยกันละกัน โอ้โอ้โอ้ตัวอะไรนะอุ้ยน่ากลัว พี่เสือเข้าไปก่อนเลยเยี่ยมมากครับชาร์จไฟฟ้าใส่ด้วย โอเค ใช้ได้ครับผมพี่เสือเราอย่างเก่ง โอ้อะไรนะ Knight Helmet ไม่ใช่ของอาชีพเราแต่ใส่ไว้ก่อนเปิดได้ไหมเปิดได้ เฮ้ย มีระเบิดอยู่ด้วยเหรอเดี๋ยวผมชาร์จยิงก่อน เรากดค้างไว้ได้นะครับเพื่อทำการชาร์จนะครับผมเป็นไงโดนถังระเบิดไปครับหน้าหงายไปเลยทีเดียวเชียว แล้วก็มีอะไรอีกอะ เมื่อกี้เห็นมีอ่านี่ไง round shield ครับผมโล่ครับ ขึ้นไปด้านขวาบนกันต่อครับเขาบอกมีกล่องอยู่ ชาร์จก่อนชาร์จก่อน นี่แน่เป็นไงอย่างแรงครับผม แรงมากนี่ไงได้กล่องแล้ว โหอิ่มอิ่มเลยอิ่มอิ่ม ไปกันต่อจ้าดูแผนที่แป๊บหนึ่ง อืมโอเคไปด้านขวาบนนะครับน่าเสียดายที่เรายังหาอะไรมาจุด แคมป์ไฟเมื่อกี้ไม่ได้นะครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะ ไม่เป็นไรครับเรามีคนแทงแล้ว อุ้ยแต่ว่าไอ้นี่มันฟันทีเดียวเสือเราแตกเลยไม่เป็นไรครับนี่เนี่ยเข้าไปใกล้ๆก่อน ข้างล่างนั้นอะไรอ่ะเหมือนก็มีอ๋อนักธนูนักธนูโอเคผมก็ว่าแล้วใครมันยิงผมอยู่เป็นระยะระยะ ชาร์จไปชาร์จไปเออยืนขาตายไม่ได้นะครับมีนักธนูคอยยิงอยู่ โอ้โหเสือเราโดนไอ้นี่ทุบทีเดียวแตกจริงด้วยอ่ะไม่เป็นไรครับตอดไปก่อน ตายยังยังไม่ตายนะ อุ้ยโอ้โหดูมันโดดสับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs> เรียบร้อย เสือติด cooldown อยู่ครับเดี๋ยวจัดการไอ้นี่ก่อน เฮร่วงไปครับผม ห้องนี้มีอะไรอีกไหม ไม่มีเนาะ ไปกันต่อเสือพร้อมแล้วเรียกมาเลย อันนี้น่าจะห้องสุดท้ายแล้วครับของชั้นนี้นะเห็นมีทางลงอยู่ด้วย อ๋อเราได้ธนูครับผม ตรงนี้เปิดไม่ได้นะ นี่ล่ะก็ไม่ได้ อ้าวแล้วเราจะลงไปยังไงล่ะเนี่ย มันเปิดกรงอะไรไม่ได้อ๋อผมเห็นในนี่มันมีคันโยกอยู่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โห หนีดิครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากันเยอะขนาดนี้ นี่แหละนี่แหละนี่แหละเข้าไปช็อต ต้องโยกตลอดเวลาครับเพราะว่า มันมีนักธนูอยู่ด้านบนครับ นี่แน่นี่แน่ลอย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  เฮ้ยไอ้นี่ตัวระเบิดอือหือ เอานักธนูก่อนดีกว่าไหมมันไปไหนละนี่ไงนี่ไง โอเค เหลืออีกฝั่งหนึ่งครับ Rusty Sword Machete เก็บหมดครับเก็บหมดอ้าวแต่ว่าตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้วครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา warp ไปขายของที่บ้านเนาะ จัดการในพวกนี้ก่อน ช็อตไฟฟ้าหน่อย โอเคท่านี้แรงครับแต่ว่ามันคุมยากครับอ้าว level up แล้วครับผม level up แล้วก็กดที่รูปของเราด้านซ้ายบนได้เลยนะครับ ในเนี้ยเขาก็จะมี skill ให้อัปเกรดนะครับผมก็อัพพี่เสือมาพี่เสือนี่ยังโหดเลยว่าจะอัพเพิ่มนะครับหรือไม่ก็อาจจะไปอัพ skill เดิมๆให้มันแรงขึ้นก็ได้นะครับคือนักเวทที่ผมชอบนะก็จะมีท่าไฟฟ้าอันนี้คือเวลาเราโดนล้อมท่านี้โอเคเลยมันทำให้ศัตรูชะงักด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นศัตรูที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากแล้วก็พี่เสืออันนี้อย่างที่เราเห็นกันว่าดีมากๆส่วนอันนี้มันดีมันแรงแต่ว่ามันใช้ยากครับมันต้องควบคุมดีๆเนาะส่วนรูปนาฬิกาทรายเนี่ยจะทำให้ skill สายฟ้าของเรามันอยู่ได้นานขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เลือกอะไรดีอะเลือกพี่เสือละกันพี่เสือโหดขนาดนี้และนอกจากนี้ยังมี Mastery หรือว่าเป็นพวก Passive Skill ด้วยนะครับอย่างเช่นท่านี้เขาบอกว่าจะทำให้เราเล็งเวทมนต์ได้เร็วขึ้นนะครับไม่ใช่ร่ายเร็วนะถ้าร่ายเร็วเนี่ยจะเป็นอันต่อไปคืออันนี้อันนี้คือ Cast Speed นะครับแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้จะทำให้เราได้รับ เอ จี เพิ่มไป ยี่สิบห้า หน่วยมีโอกาสทำให้เราเนี่ยหลบหลีกการโจมตีได้ด้วยและเราจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับผมก็โอเคถือว่าใช้ได้ส่วนอันต่อมาอันนี้เขาบอกว่าเราจะมีโอกาสหลบได้หมดเลยนะครับทุกการโจมตีก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะส่วนด้านขวาเนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้เราสามารถที่จะผสม potion ได้ด้วยนะครับซึ่งปกติแล้ว potion น่ะมันจะมีบอกอยู่ที่ด้านซ้ายบนที่เป็นจุดสามจุดนะครับอันนี้คือจำนวนขวดยาที่เรามีนั่นเองครับปกติแล้ว potion เราไม่ต้องกดเองนะเดี๋ยวเลือดเราเหลือน้อยเขาจะมีการกดให้อัตโนมัติครับถ้าเกิดยาหมดเราต้องไปซื้อที่ blacksmith อย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันต้องใช้เพชรนะครับอันนี้น่าเสียดายมากครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เติมยาล่ะทำไงใช่ไหมจริงๆเราปล่อยเวลาผ่านไปก็ได้ครับด้านซ้ายบนเขามีบอกอยู่ว่าเราจะได้รับ potion ฟรีภายในอีกกี่ชั่วโมงครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้าง hardcore เลยครับส่วน skill ต่อไปอันนี้เขาบอกว่าบวก max เอช พี ยี่สิบห้า นะครับก็เรียกได้ว่าใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะอัพ Active Skill อะไรมาอัพ Passive ก็ได้และมันมี Cross Class ด้วยนะครับก็คือไปอัพ skill ที่ส่งผลให้เราเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งโล่ได้อ่าอาชีพนี้อาจจะติดตั้งโล่ไม่ได้ใช่ไหมถ้าอัพอันนี้ก็จะติดตั้งโล่ได้นะครับถ้าอัพอันนี้ก็จะติดตั้งปืนได้อะไรเงี้ยส่วนอันต่อมาจะทำให้เราสามารถ stealth ได้นะครับแล้วก็จะมี sneak attack หรือว่าโจมตีศัตรูแบบทีเผลอส่วนอันต่อมาที่เป็นรูปควันนะครับอันนี้เขาบอกว่าเราสามารถที่จะติดตั้งระเบิดควันได้นะครับเป็นไงโอ้โหโหดจริงๆส่วนอันนี้เขาบอกว่าเราสามารถที่จะปลุกพวก undead นะครับให้ตามเราได้แต่ในความเป็นจริงแล้วอาชีพเราทำได้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราติดตั้ง skill ถูกต้องเนาะแล้วก็อันต่อมาที่เป็นเกราะก็คือทำให้เราสามารถติดตั้งเกราะหนักได้นั่นเองครับ ทีนี้พอเราเรียนรู้เวทมนต์มาใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับบางทีจะไม่ได้มีการติดตั้งให้อัตโนมัตินะครับแต่เราจะได้มาเป็นคัมภีร์แบบนี้ครับแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งได้เลยนะครับของนักเวทเนี่ยก็จะติดตั้งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับสามารถถอดออกได้นะครับคือติดตั้งได้อะไรได้นะครับและถ้าเกิดเรามีเวทเยอะๆครับมันจะถูกเก็บไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับในอาชีพนักเวทจะมี คืออาชีพนักเวทเนี่ยเขาจะมีหนังสือ spellbook มาให้ตั้งแต่ต้นเลยอาชีพอื่นผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะถ้าเวทไหนท่านผู้ชมไม่ใช้แล้วก็สามารถลากมาเก็บในหนังสือนี้ได้นะครับและเช่นเดียวกันถ้าอยากใช้ก็ดึงออกมาใช้ได้ครับ และเดี๋ยวรอบเนี้ยผมจะเปลี่ยนเวทมนต์ด้วยครับก็คือจะเอา Book of the Dead มาใช้สามารถที่จะไปสิงร่าง monster ได้นะครับผมแล้วก็ชุบชีวิต monster มาเป็นพวกได้ครับผมจะแทนสายฟ้ากันละกันเพราะว่าสายฟ้ามันใช้ยากแล้วผมก็จะเอาสายฟ้าเนี่ยใส่เข้าไปในสมุดรวมเวทมนต์ของเราก่อนนะครับจะได้ไม่เปลืองช่อง คราวนี้เราลงมาในท่อระบายน้ำนะครับผมค่อนข้างน่ากลัวเลยเหมือนกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะด้านขวามีกล่องเหรอวิ่งไปดูก่อน แงวไปได้ปะเนี่ย อ๋อได้ได้ได้ผมนึกว่าไปไม่ได้ครับเราสามารถทำลายกล่องทิ้งได้ เดี๋ยวนะทำไมไม่เล็งข้างบนเหรอพี่งั้นผมชาร์จยิงเลยแล้วกันเวลาชาร์จมันเล็งได้นี่แน่ เฮ้ย Secret File ที่ผมสนใจเลยคือหนังสือครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นหนังสือเล่มเก่าๆโถนึกว่าเป็นเวทมนต์ใหม่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่โอเคอ่ะไปกันต่อครับ ตรงนี้ตันนะฮะ ยังไม่เจอพวกโครงกระดูกเลยอยากจะปลุกศพให้เพื่อนๆดู ห้องนี้ว่าไงเฮ้ย มีของด้วยเฮ้ย pickaxe pickaxe เผื่อเอาไปขุดอะไรได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนลุมโดนลุม ผมยิงก่อนผมยิงก่อนโอ้โหแป๊บเดียวเสือเราแตกเลยอะ ยิงไป อันนี้ปลุกไม่ได้ครับถ้าปลุกได้มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นว่าปลุกได้ ยิงสวนเลยอะยิงสวน คือด้านขวาเนี้ยเดินไปไม่ได้นะแต่ผมยิงมันเพื่อตัดความรำคาญเฉยๆครับ โอเคจัดการได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปกันต่อ ใช้ skill สิงให้ดูแล้วกันสีม่วงนี่ไงสิงเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับเรากลายเป็น skeleton แทนเองเลยครับ เมื่อ skeleton ตายแล้วเราก็จะกลับมาสู่ร่างมนุษย์นะครับนี่คือเป็น skill หนังสือ undead ที่เราใช้มาเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็ผมปลุกศพไม่ได้เลยฮะจริงๆมันจะมี skill ปลุกศพด้วยนะก็เป็น necromancer ครับสามารถที่จะเรียกพวกมันมาช่วยได้ ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน พวกนี้มันอาจจะเก่งเกินไปเรียกมาไม่ได้ งั้นเรียกพี่เสือมาก่อนแล้วกัน เฮ้ย หนวดปลาหมึก ชาร์จยิงเลยกัน ชาร์จไม่โดนครับ โอ้ยโอ้โหล่วงเลยผม เฮ้ยเราลงไปได้เราลงไปได้ โอ้โหล้มเลยวะขึ้นขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ชาร์จยิงดิ นี่แน่อ้าวมันรีเลือดมันรีเลือด ไปไหนละ ไม่รู้ไปไหนครับ เราชาร์จยิงใส่มันแรงมากเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเวรกรรม มาทีเผลอวะไอ้นี่ อืออีกแล้ว นี่แน่โชคดีนะเกมนี้เราล้มอยู่แล้วเราชาร์จได้ด้วย อ่ายิงไป ยิงไป เรียบร้อยครับผมนี่แค่หนวดเดียวนะ มีอีกหนวดไหมล่ะ ไม่มีอะไรตรงนี้เลยครับให้มายิงหนวดเฉยๆโอเค เสีย potion ไปขวดหนึ่งเลยครับ ทางนี้มีคันโยกอยู่ครับ น่ากลัวจังเลยอ่ะ ไม่ต้องลงไปเนาะ น่าจะเป็นการดูดน้ำเรียกบอสแน่เลยวะ <laughs> จริงๆนะเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะเรียกบอส ดูดน้ำ เอ๊ะ ไม่มีอะไรเหรอ สำรวจสิ อ้าวเขาบอกให้ใช้เชือกเชือกเนี่ยผมเจอใน dungeon นี้มาก่อนหน้านี้นะครับก็โอเคอ่ะใช้เชือก ใส่เข้าไปครับจะได้ลงไปด้านล่างได้ครับผมนี่ไงเออลงไปเลย บรรยากาศในชั้นนี้จะคล้ายๆกับชั้นแรกเลยครับมาถึงเจอหนังสือก่อนเลยเฮ้ย เอาแล้ว ระวังภูตผีไอ้นี่น่าจะเป็นบอสของที่นี่ครับ เอ้ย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 ล็อกอยู่อ้าว พี่ยิงออกมาได้ยังไงอ่ะ <laughs> พี่ยิงออกมาได้ยังไงก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ skeleton ตัวนี้ มันมาจากไหนอ่ะ ผมว่าผมยังไม่ได้ชุบชีวิตหรือว่าเอามันมาใช้เลยนะแต่อยู่ดีๆ skeleton ตัวนี้มันมาเป็นพวกผมเฉยเลยอ๋อหรือว่าผมสิงมันเมื่อกี้ไงใช่ป่ะก่อนหน้านี้ ผมสิงมันไปรอบนึงนะครับมันก็เลยกลายมาเป็นเบให้กับเราอุ้ยโอ้โหไอ้นี่ทุบอย่างแรง ของผมเหมือนจะไม่ถึงแล้วว่ะสู้มันไม่ได้เลย อาร์ตยิงแล้วกันเออมาเด เอาเด ได้อยู่ได้อยู่ อ่ารักษาระยะและชาร์จยิง เฮ้ยโอ้โหอีกแล้ว potion ถูกใช้ไปอีกหนึ่งขวดแล้วครับ เร็วจริงๆเลยไอ้นี่ เสือเราออกมาตายออกมาตายออกมาตายเลยอะ เดี๋ยวนะอ่านี่ไงเขาบอกว่าให้ชุบชุบได้ครับผมเยี่ยมมาก เอ้ยเจอนักธนู โยกก่อนโยกก่อน ที่เสือเราติด cooldown อยู่ เอร่วงไป ตรงนี้มีอีกหนึ่งกล่องครับผม ได้สมุนไพรมาด้วย โอ้โห เอ่อ <laughs> มุมมองหน้าเวียนหัวมากเฮ้ยเจอ Dark Knight แล้วอยู่ไหนวะรายชื่อมันขึ้นแล้ว ยิงตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้นะ โอ้โหมุมมองหน้าฉวัดเฉวียวมากนี่ไงมันขึ้นแล้ว Dark Knight นี่ปะเนี่ยเอ้ยใช่ใช่ โดนล้อมโดนล้อมดีนะเราเดินแล้วไม่ตกไปด้านล่างนะครับถ้าเดินแล้วตกไปด้านล่างนี่บอกเลย Dark Souls ดีๆเลยตรงเนี้ย <laughs> ยิงตอดไปเรื่อยครับอ้าวมันเดินมาไม่ได้ มันเดินมาไม่ได้เหรอผมก็ยิงตอดไปเรื่อยๆเลย เออสแปมเวทเลยไม่ชาร์จยิงแล้ว เจอพี่เสือเราตีไปอีกครับ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว อุ้ยผมก็โดนนักธนูแอบหลอยเหมือนกันเยี่ยมครับผมชนะละ ได้ดาบมาด้วยดาบสีฟ้า โอ้โหไอ้พวกนี้มันยิงแม่นจังวะ ต้องค่อยๆสไลด์สไลด์สไลด์เดินเดินยิงยิงแบบนี้ โอเค เดี๋ยวนะมีตัวจอออกมาเหรอนี่แน่ ยิงก่อนเลยครับอุ้ยโอ้โหด้านซ้ายก็มี อือหือ หลบยากมาก เออจุกก่อนจุกจุกจุก เออไอ้นั่นระเบิดไปแล้ว เอาตัวนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหลอยเราอยู่อะเออ หมดยัง หมดแล้วนะ เรียกพี่เสือก่อน นั่นน่ะนักธนูยิงมัน เออเดี๋ยวและไอ้นี่กลายมาเป็นพวกเราแล้วเหรอ <laughs> งงงระบบชุบจังเลยอ่ะบางตัวก็ไม่ได้ชุบก็มาเป็นพวกเราบางตัวก็ชุบแล้วหายหัวไปไหนไม่รู้ ผมอาจจะไม่เข้าใจ mechanic ของการ summon เองก็ได้นะไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เก็บของก่อนเออเก็บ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 ไปทางไหนดีเนี่ยดูก่อน เดี๋ยวเราไปซ้ายไปขวาก่อนแล้วกันนะครับสำรวจครบทุกห้องก่อนค่อยว่ากัน เฮ้ยหนวดจะมาอีกวะเนี่ยอุ้ยมีดาบนั่นไงหนวด ผมถอยก่อนผมหลอยจากระยะไกลเอา ไม่ต้องชาร์จแล้วสแปมรัวๆ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ นี่ผมว่าแล้วเหมือนเมื่อกี้เลย มันล่อเราให้เข้าไปใกล้ๆครับ มาอีกดิ เออมาอีกมาอีก อันนั้นนั่นนั่นนั่นหลบทันป่ะไม่รู้มองไม่ทัน อ่าอันนี้หลบทันแน่นอนตีมาอีกหนู อุ้ยโหคราวนี้เต็มหน้าเลย พี่เสือไป เอาเสโยกแบบนี้ก็ได้เอาเส ตายยังไม่รู้แหละเอาเก็บไม่ได้เวรกรรมกระเป๋าเต็ม ชุบชีวิตกระดูกมา โอเคน่าจะตายแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมเก็บดาบเล่มนี้แล้วก็กลับบ้านไปขายของก่อนแล้วกันเนาะแต่พูดถึงถ้าเกิดเรามีดาบเราก็ใช้ได้นะนี่เห็นไหมเออใช้ได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้เวทมนต์ก็ได้นะแต่ว่าเราเป็นนักเวทไงการไปบวกระยะใกล้แบบนี้อาจจะไม่ work แต่พูดถึงถ้าเกิดเรามีดาบก็ใช้ได้นะแต่ด้วยความที่เราเป็นนักเวทเนี่ยครับมันไม่คุ้มครับเพราะว่าเวลาเราตีศัตรูศัตรูมันสวนเรามาได้ไงเราก็จะเจ็บเปล่าๆ เฮ้ยเดี๋ยวนะเจอบอสครับ Bone Storm นะครับผม นี่นะเหรอ ผมแอบหลอยมันฟรีอยู่พี่เสือไป อุ้ย นกว่าโดนอะไรครับไม่โดนไม่โดนตกใจหมดแหมเห็นตัวเราชะงักไปแป๊บหนึ่งชะงักตอนเรียกพี่เสือพี่เสือมันเบียดเรา มา โอ้พี่เสือเขาไปบวกก่อนเลยได้ไฟฟ้ามาช็อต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  เปิดหีบหน่อย ไม่ใช่หีบลงศพลงศพ มีทางลงไปข้างล่างด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอสำรวจให้ครบก่อนด้านขวามันมีอีก มีอะไรอยู่ตรงนี้บ้างเอ่ย มีคันโยกอยู่ครับ แล้วก็มีทางขึ้นข้างบนด้วย เดี๋ยวเราไปโยกคันโยกก่อน ไป อ่า เปิดทางไปต่อ มันก็เจอ skeleton รออยู่ครับ นักธนู ตัดไปครับ โอ้หลายตัวด้วยนี่ว่า จุกจุกจุกโอเคเยี่ยม อืมอุ้ย นี่ไงบอส โอ้โห แป๊บเดียวเสือเราแตกเลย แต่ไม่เป็นไรเรา cooldown เราติดแล้วครับ เรียกพี่เสือมาช่วยได้อีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยครับ ชนะได้อย่างง่ายดายครับผม แล้วก็ได้ดาบของมันมาด้วย แต่ว่ากระเป๋าเต็มซะแล้วครับ แม่ขอเคลียร์ก่อน อ๋อ มันไม่ได้เต็มหรอก มันน่าจะเป็นของที่ กินอาณาเขตหลายช่องนะครับ งั้นเดี๋ยวผมทิ้งก่อนกันแล้วกัน พวกของขาวเนี่ยผมว่าจะไม่เก็บนะครับ หลังจากที่ผมสำรวจครบเรียบร้อยแล้ว ผมดันไม่เจอกุญแจเปิดห้องนี้ครับ ก็เลยลองชาร์จยิงใส่ดูปรากฏว่า อ้าว เปิดได้เฉยเลยครับ และในนี้ก็มี monster อยู่ไม่มากนะครับ และมันมีตู้หนังสืออยู่ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งมาไม่ใช่หนังสือ skill ครับ ก็เลยลองเอามาใส่ดูปรากฏว่า เออ ถูกต้องครับปริศนาอันนี้อาจจะต้องสำรวจจนกว่าจะเจอหนังสือก่อนเนาะแล้วค่อยย้อนกลับมาและตอนนี้กระเป๋าของผมใกล้เต็มใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรากดใบฟ้าเพื่อ warp กลับบ้านได้เลยนะครับ กดที่ใบฟ้าแล้วกด use นะครับผม มันจะเหมือนเดียโบนั่นแหละ เราก็จะกลับบ้านเลยทันทีครับ ส่วนการซื้อขายของก็มาที่ blacksmith ได้เลยนะครับผมจะซื้อจะขายอะไรก็เต็มที่นะครับผมเนี่ยมันจะมีคำสั่ง sell อยู่เห็นไหมนี่ก็คือขายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราได้ของดีๆมาแล้วเรายังไม่รู้ว่าความสามารถมันคืออะไรเนี่ย เราอาจจะต้องส่องก่อนนะครับผมการส่องก็ใช้ไอเทมที่เป็นคัมภีร์สีแดงนี่แหละครับ คุณๆใช่ไหมนั่นแหละ เราก็สามารถส่องได้ว่าไอเทมนั้นนะมันมีความสามารถหรือว่า option อะไรนั่นเองนะครับส่วนการจะเก็บของก็มาที่กล่องได้เลยนะครับ ลากของเข้าออกได้เลยแบบเต็มที่ส่วนอีกอันหนึ่งที่ทำได้เลยคือการขี่ม้านะครับผมแต่ว่าม้าเนี่ยมันลง dungeon ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นแผนที่ที่มันไม่ได้อยู่ใน dungeon อ่ะเราสามารถขี่ม้าได้และโจมตีได้ด้วยนะ เดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกันครับ ขอเคลียร์ dungeon ก่อนนะครับ โอเคอ่ะคราวนี้เราก็กลับไปที่ dungeon ได้เลยที่ประตู warp สีฟ้า ส่วนใครที่ไม่ได้พกใบ warp สีฟ้ามาให้เราเดินกลับไปที่ทางที่เราเพิ่งลงมาครับเขาก็จะถามว่าเราจะกลับไปที่ชั้นที่แล้ว หรือจะไปที่ World Map ก็กดเลือก World Map ก็ได้นะครับ เอาล่ะคราวนี้ได้เวลาลงไปด้านล่างต่อแล้วครับผม dungeon นี้นานมากเลยนะ คือผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้เอ่อเวลาเราลง dungeon อ่ะมันไม่ได้เยอะหรือว่าลึกซับซ้อนขนาดนี้ครับ นี่เป็น dungeon แรกเลยที่ซับซ้อนขนาดนี้ แล้วก็ไปเจอ Dark Knight อีกครับ น่าจะเป็นระดับบอสเหมือนกัน อุ้ยขวานฟ้าเก็บไว้ก่อน นี่ป่ะ มีชื่อขึ้นเมื่อกี้ อยู่ไหนอะ เออมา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 เรียกพี่เสือก่อนช่วยด้วย เอผมสแปมเวทอย่างเดียวแล้วไม่ชาร์จไม่อะไรทั้งสิ้นละสแปมรัวๆนี่อะไรอ่ะไม่มีชื่อขึ้นเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อ๋อเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสลักสลักเออดึงก็เปิดทางไปต่ออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอระดับ unique ครับสีทองอันแรกเลยตั้งแต่เล่นมา เฮ้ยนี่ไง Dark Knight มาอีกแล้ว สู้เขา นี่ลอยจากระยะไกลไม่ได้อีกเป็นกรรม มาดิมาดิมาดิพี่เสือมา อุ้ย โดนลุมโดนลุมครับโดนลุมเป็นไงสาย summon นี่ก็โอเคดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ว้าเรียบร้อยไม่มีของ rare ตกไม่เป็นไร เสือเราระเบิดเลยครับ ตายซะอุ้ยโอ้โหมีอีกมีอีกมีอีก โดนลุมเลยเวรกรรม เรียกพี่เสือก่อน นี่นี่ไอตัวนี้มาแล้วไอตัวกระโดดสับ เฮ้ยเรายิงฟรีได้จากตรงนี้ ไม่ได้ละไม่ได้ละ โอเคพี่เสือแตกแล้วครับ เรียบร้อยอ้าวมาเชเต้สีฟ้า นักธนูตัวไหนเนี่ยมันแอบหลอยผมอยู่อ๋อฝั่งนู้นอุ้ยหลายตัวเลยนี่หว่า เดี๋ยวพี่เสือ cooldown ใกล้มาแล้วรอแป๊บ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวระเบิดปะเนี่ยจุดไฟมาเลย โอเคเรียกพี่เสือก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรียกกระดูกมาช่วยด้วย มีทางลงไปอีกนะครับ dungeon นี้ลึกจริงๆ โอ้ยบางทีศัตรูมันเกิดบริเวณด้านหลังเราด้วยเนาะ ไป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 อุ้ยมี treasure ด้วยครับสมบัติเก็บไว้ก่อนขายได้หลักร้อยเฮ้ยตัวระเบิดมา ผมยิงมันไม่โดนแป๊บนึงเออโดนแล้วโดนแล้ว เออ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 อย่าเข้ามาโอ้โหโคตรถึกเลยพวกนี้ ดูดิ โคตรถึกถึกมากอุ้ยเดี๋ยวนะเราเราสามารถเอาตัว อ๋อตกใจหมดนึกว่าสามารถเอาตัวระเบิดมาได้นะครับไม่ได้นะครับผม เอาตัวสายบู๊ระยะประชิดมาดีกว่าให้มันแทงให้เรา มีอีกตัวหนึ่ง ลอยไปลอยไปเรียบร้อยอุ้ย ลงมาปุ๊บมันเอาเลยโอเคมันไม่ได้เล็งผม พี่เสือผมแตกไปแล้ว กิ้งเยี่ยมมาก โอเค ยืนใกล้ๆมาแล้วก็เดินวนแบบนี้ก็ได้ครับไม่ต้องหลบ นี่ไงสบายเลย เรียบร้อยครับ ก็ชุบกระดูกขึ้นมาอีก พูดถึงหลังๆมาไม่ได้สิงเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้สิงใครเลยอ่ะ โอเค จัดการไปได้อีกหนึ่งหนวด ด้านล่างสุดผมว่าน่าจะมีของจริงรออยู่ก็คือไอ้ปลาหมึกนี่แหละ เราตีมันไปหลายหนวดแล้วเนี่ยโอเคอะลงไปอีก และดูเหมือนว่าชั้นเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของบอสนะครับใช่ปะเนี่ยลองคุยดูดิ มันคืออะไรอะเนี่ย อ๋อมันเป็นวิญญาณความชั่วร้ายเราจะเป็นต้องจัดการมันทิ้ง ผมนึกว่ามีบอสอยู่ครับไม่มีครับมีแค่เหมือนกับเป็นสารตั้งต้นแห่งความชั่วร้ายนะฮะ โอเคเรียบร้อยอ้าวนี่ไงบอสเวนกามเวทรอดตัวที่เขาแจ้งเตือนเมื่อกี้ป่าวะอันนี้น่าจะเป็นบอสของแท้แล้วครับใช่เลยครับผมถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ยิงไว้ยิงไว้ เอ้ยพี่เสือเราทำงานได้เป็นอย่างดี โอเคโชคดีครับที่มันแพ้ไฟมันบอกอยู่เนาะใต้หลอดเลือดของมันครับ drop อะไรบ้างเนี่ย stone fragment เหรอเวรกรรมกระเป๋าเต็มหุย unique Wraith Blade นะครับผมเจอของสีทองอีกแล้วครับงั้นเดี๋ยวผมเคลียร์กระเป๋าก่อนแล้วกันครับน่าเสียดายครับใบ warp ผมก็ใช้ไปแล้วลืมซื้อมาโคตรซวยเลยครับต้องเดินกลับลูกเดียวไม่ก็ต้องตายไปอ่ะอุ้ยโชคดีจังพอเราเก็บ item quest นะครับที่เป็นแผ่นศิลาอันเนี้ยเขาก็เปิด warp ให้เราเองเลยครับเออดีจริงๆครับนึกว่าจะติดอยู่ใน dungeon นี้ซะแล้ว เอาล่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจอีกแผนที่หนึ่งดูนะครับโดยการนำม้าไปขี่ครับก็เดี๋ยวไป map ใหม่สุดที่ผมไปได้เลยกันละกัน โอ้โหเดี๋ยวนะมาถึง map นี้มีกอง monster ตื่นขึ้นมาก่อนเลยครับไม่เป็นไรครับผมขี่ม้าแล้วก็เอาดาบฟาดรัวๆเลยเป็นไงม้ามีเลือดของตัวเองด้วยนะครับคือแยกออกจากเราอะถ้าเกิดว่าม้าเลือดหมดเราก็จะตกจากม้านั่นเองครับ คือคิดถูกแล้วแหละที่พาม้ามาด้วยครับคือด่านนี้ศัตรูมาอย่างเยอะเลยครับม้าช่วยเราได้เยอะมากจริงๆครับ ของ drop เต็มเลยเฮ้ยม้าใกล้ตายละ เอ๊ม้าหนีไปแล้วครับ พี่เสือมา เยอะอย่างนี้ไฟฟ้าช็อตโอเคเยี่ยมมาก สู้เขาสู้เขาพี่เสือมาแป๊บเดียวแตกเลยเหรอวะเฮ้ยคำเดียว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  ไม่เป็นไรผมจุกรอไฟฟ้า จุกรอไฟฟ้าจุกรอไฟฟ้าไฟฟ้ามาแล้วจืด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 เออ ตีไป โอ้โหศัตรูมาเรื่อยๆเลยครับ ผมจะไปสิงใครบ้างได้บ้างเนี่ย พี่เสือก็ยังไม่มา มุมกล้องก็อือหือ hardcore สุดๆโอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายพี่เสือมา ช็อตจืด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 โอเค อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว พี่เสือสู้เขาโอ้โหพี่เสือบอกแตกไม่ไหวเหมือนกันศัตรูเยอะขนาดนี้พี่เสือบอกพี่ก็ไม่ไหวโอ้ยังจะมากันอีก ยาผมก็ไม่มีแล้วด้วยโอ้ตาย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 ไฟฟ้าช็อตจืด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 เออ โอ้โหดูมาอย่างเยอะ ไอตัวระยะประชิดไม่กลัวหรอกกลัวนักธนูมันชอบหามุมยิงเราได้แบบดีดีแบบดีมากๆอะหลบยาก ไฟฟ้ามาแล้วช็อตจืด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 โอเคพี่เสือ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว สู้เขาสู้เขา หมดยังเสียงดนตรีเงียบไปแล้วครับโอเคหมดเรียบร้อยครับผมที่เหลือก็เก็บของนะจ๊ะแต่ว่าเจอสีฟ้าแค่ไม่กี่อันเท่านั้นเองอะแล้วก็ลืมไปว่าเราปลุก skeleton ได้นี่หว่าไม่ปลุกมาช่วยตั้งแต่แรกแต่จะช่วยได้ไหมเพราะว่าศัตรูมันมาเยอะเกินเหตุครับน่าจะเห็นบรรยากาศกันแล้วนะว่าเกมนี้เนี่ยก็เล่นเพลินๆดีเนาะคือสไตล์เดียโบเลยแต่อาจจะต้องปรับตัวหลายๆอย่างเช่นการบังคับมันดูจะลื่นไหลเกินไปเดินๆอยู่ลื่นเฉยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ปริศนาที่ค่อนข้างมีความครีเอทีฟนิดนึงไม่ค่อยใบ้ไม่ค่อยอะไรเลยนะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการสำรวจและศึกษาเล็กน้อยนะครับเอาล่ะก่อนจากลากันไปครับมาดูการตั้งค่าบ้างดีกว่านะครับก็จะมีเรื่องการปรับ เอฟ พี เอส นะครับแล้วก็เรื่องของการปรับภาพฟุ้งฟิ้งอะไรเงี้ยนะมีเงาสะท้อนไหมมีการลบรอยหยักไหมแล้วก็ความละเอียดหน้าจอจะปรับแค่ไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการปรับภาษาด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่มีภาษาไทยในขณะนี้นะครับก็เล่นภาษาอังกฤษกันไปก่อนแล้วกันส่วนใครที่ติดบั๊กเดินไม่ออกก็มาที่ Unstuck ได้เลยครับเขาก็จะวาร์ปเราให้ไปที่อื่นนะครับแล้วก็จะมี Switch Character เอาไว้เปลี่ยนไปเล่นตัวละครอื่นนั่นเองครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันแล้วกันเนาะใครที่สนใจแล้วก็จัดไปได้เลยครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่เดิม